แม่จะไม่ยอมหนีเด็ดขาด วันนี้ แม่จะต้องหยุดฟาโรห์ให้ได้ แม่ ดรเพวา ทำไมเธอต้องคอยขัดขวางฟาโรห์ตลอด เจ้าหูพวกมันทำไม ในเมื่อพวกมัน ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอ เรื่องของพวกเรา เธอไม่เกี่ยว ฟาโรห์ ถ้าวันนี้คุณฆ่าพวกเขา คุณจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต แล้วคุณจะไม่มีวันอภัยให้ตัวเองเด็ดขาด
ไม่
ได้โปรดเธอคงเดช ถ้าคุณเห็นแก่อดีต คุณเชื่อฉันสักครั้ง
อดีต
อดีต อดีตอะไร
ถึงกับเอาอดีตมาต่อรอง พวกมันมีค่ากับเธอมากขนาดนั้นเชียวเหรอเพวา
พวกเขามีค่ากับคุณต่างหาก
เธอหมายความว่าอะไร
หุบปาก ฟาโรห์ เสียเวลาฟังมัน ลงมือกันเถอะ อย่าคงเดช
เสียใจด้วยนะเพวา อดีตมันเป็นเรื่องไร้ค่า ฉันลบมันทิ้งไปหมดแล้ว แล้วอย่าเอาเรื่องนี้มาต่อรองกับฉันอีก เลดี้
แม้แต่เรื่องลูกชายของคุณอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่มีลูก <laughs> แล้วมันถึงเวลาแล้ว ที่ลูกของเธอจะต้องตายเพื่อฉันไง
ผิดแล้วคงเดช พวกเขา ไม่ใช่ลูกของฉัน พวกเขา คือลูกของคุณนะฮะ
สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะทำ